ถัดมาข้อสองใหญ่ denote denote แปลว่านิยามหรือกำหนดให้ กำหนดให้ กำหนดให้ d โดเมนนี้ก็คือ x มากกว่าเท่ากับศูนย์และ y มากกว่าเท่ากับศูนย์ เป็นวงกลม ซึ่งไอ้เจ้าวงกลมนี้เนี่ย มันผ่านพาราโบลา y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองด้วยที่จุดสอง สอง และวงกลมนี้ก็ยังสัมผัสแกน x ด้วย คำถามก็คือให้หารัศมีของวงกลมนี้ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ขั้นแรกเลยคือควรที่จะวาดรูปเพื่อทำให้เราเข้าใจโจทย์มากขึ้น วาดรูป พาราโบลา y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองหมายความว่าเป็นพาราโบลาที่จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งส่วนสองเนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าพาราโบลาที่จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยมันกางมากแค่ไหน มันกางมากแค่ไหน ถ้าเป็นค่าลบ เป็นค่าติดลบหมายความว่ากราฟจะคว่ำ แต่ถ้าเป็นค่าบวกคือกราฟจะหงายนะะในข้อนี้เป็นกราฟหงายเพราะเป็นค่าบวก สมมุติว่ามันหงายขึ้นอย่างนี้ แล้วก็มีจุดสองสอง แล้วก็มีวงกลมมาสัมผัสพาราโบลา และวงกลมนี้ก็ยังสัมผัสแกน x ด้วย สัมผัสแกน x ด้วย วงกลมมีรัศมี โอเค แบบนี้ อันนี้คือพาราโบลา y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสอง วิธีการทำข้อนี้คือควรที่จะวาดเส้นเส้นหนึ่งขึ้นมา เส้นตรงนี้ เส้นสัมผัสพาราโบลา ซึ่งเรากำหนดให้เส้นสัมผัสพาราโบลานี้เนี่ยตัดผ่านจุดสองสองด้วย เส้นนี้ความชันเป็นเท่าไหร่ วิธีการหาความชันก็คือ diff สมการพาราโบลานี้ diff ปุ๊บ dy by dx เราจะได้ว่ามันคือ x diff แล้วจะได้ x x คือความชัน ความชันณจุดใดๆก็คือ เอาจุดจุดนั้นเนี่ยไปแทนในความชันที่เราได้ ความชันณจุดนี้ก็คือ x ซึ่ง x เท่ากับสอง เพราะฉะนั้น m จึงเท่ากับสอง สมการเส้นตรงนี้จึงมีสูตรว่า y ลบสองเท่ากับ m คือสอง วงเล็บ x ลบสอง แบบนี้ ซึ่งสมการเส้นตรงพาราโบลาเนี่ย เจ้า เจ้าเส้นตรง ไม่ใช่เส้นตรงพาราโบลา เส้นตรงของเส้นสัมผัสเนี่ย เส้นสัมผัสของพาราโบลาเนี่ย เส้นตรงนี้เนี่ย มันตั้งฉากกับรัศมีด้วย ตั้งฉากหมายความว่า m ของรัศมีเนี่ย จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง ทำไมถึงเป็นลบหนึ่งส่วนสอง เพราะว่าเมื่อความชัน เมื่อเส้นตรงสองเส้นมันทำมุม เก้าสิบ องศากัน หรือทำมุมฉากกันเนี่ย ความชันของมัน จะคูณกันแล้วเท่ากับลบหนึ่ง หมายความว่าตรงนี้ เอ็ม หนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นตรงเส้นสัมผัสของเราเนี่ย ได้เป็นลบสองแล้ว รัศมีของเราจะต้องเป็น เราได้สองสิไม่ใช่ลบสอง รัศมีของเราจะต้องเป็นลบหนึ่งส่วนสอง เพื่อให้คำตอบเป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นสมการของรัศมี อ่ะ สมการของรัศมีเรา จะได้มาเป็น y ลบสอง เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง ก็คือค่า m x ลบสอง แบบนี้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนปุ๊บ ย้ายข้างของสมการเราจะได้ว่า y เท่ากับลบ x ส่วนสอง บวกสาม แบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นรัศมี สมการของรัศมีของเรา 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 เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแทนค่า x y ลงไปได้ แทนค่า x y ลงไปได้ แทนเป็นอะไร แทนเป็นจุดที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลม สมมุติว่าเรากำหนดให้เป็นจุด เอ บี B ก็คือ y เพราะฉะนั้นจะเป็น b เท่ากับลบ a ส่วนสอง บวกสาม แบบนี้ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง จากนั้นค่า r ค่า r จะหาได้จากการที่เราต้องสร้างอีกสมการหนึ่งขึ้นมา คือเราต้องการจะต้องหา เราจะต้องการหาว่าไอ้เจ้าจุด เอ บี ของเรา ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางวงกลมเนี่ย มันห่างกับจุดสองสองเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ระยะห่างตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถรู้รัศมีได้เลย เพราะว่ารัศมีก็คือระยะห่างระหว่างจุดสองสองกับ เอ บี นั่นเอง สูตรการหาความความยาวความห่างระหว่างจุดระยะทางระหว่างจุดก็คือจะเป็น square root สองลบ a ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับสองลบ b ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ r อันนี้เป็นสมการที่ สอง เจ้าสมการที่หนึ่งเนี่ยเท่ากับ r ด้วย เท่ากับ r ด้วย เมื่อเรามีสองสมการครบแล้วเราก็สามารถหาค่า a กับ b ได้ละ แล้วเราจะได้ว่า a เนี่ยจากสองสมการนี้นะทำการคำนวณออกมาปุ๊บเราจะได้ว่า a เท่ากับ หนึ่งบวกรูทห้าและ b เท่ากับ ห้า ลบรูทห้าส่วนสอง คำถามก็คำถามก็คือถามว่าจุด A หรือจุด B พิกัดที่ A หรือ B ที่เป็นค่า R คำตอบก็คือเป็น B เพราะว่าอะไร เพราะว่า B เนี่ยมันเป็นจุดที่บอกระยะ R ได้ บอกระยะ R ได้ B เป็นค่า y ที่บอกระยะ r ได้ ว่าวงกลมนี้เนี่ยสูงขึ้นมาจากพื้นเท่าไหร่ เพราะว่าวงกลมนี้เนี่ยมันอยู่บนแกน x ถูกไหม มัน มันมีส่วนหนึ่งสัมผัสบนแกน x แสดงว่าถ้ามันสูงขึ้นมาเท่าไหร่ ความสูงตรงนั้นเนี่ยก็กลายเป็นรัศมีได้เลย ตรงนี้เราถึงจับสมการนี้ สมการที่หนึ่ง เท่ากับ r ได้ เพราะฉะนั้น r ข้อนี้จึงตอบ ห้าลบรูทห้าส่วนสองนั่นเองถัดมาข้อสามใหญ่ ข้อสามใหญ่กำหนดให้ A B C เป็นสามจุดที่อยู่บนระนาบ แล้วก็มีจุด O เป็นจุดกำเนิด อ่ะ ขั้นแรกก็คือควรที่จะวาดรูปเพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น สมมติว่าเป็นอย่างนี้ มีจุด A B แล้วก็ C แบบนี้ แล้วก็มีจุด O เป็นจุดกำเนิด ซึ่ง P เนี่ยเป็นจุดที่อยู่ข้างในสามเหลี่ยม เอ บี ซี P เป็นจุดตรงกลางนี้ ซึ่งอัตราส่วนของสามเหลี่ยมของพื้นที่ พี เอ บี พี บี ซี และก็ พี ซี เอ เป็น สองต่อสามต่อห้า ข้อแรกเขาบอกว่าถ้าเส้นตรง บี พี intersect ก็คือตัดฝั่งของ เอ ซี แบบนี้ที่จุด Q ตรงนี้เป็นจุด Q ให้หาอัตราส่วนระหว่าง เอ คิว ต่อ คิว ซี ข้อนี้แค่เรารู้เทคนิคอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถตอบได้เลย เทคนิคนั้นก็คือ รูปสามเหลี่ยมใดๆ สามเหลี่ยมใดๆ สมมุติว่าให้เป็นสามเหลี่ยม D E F แล้วพื้นที่แบ่งเป็นอัตราส่วนอย่างนี้ อุ้ย ไม่ตรง แล้วพื้นที่แบ่งเป็นแบบนี้ แบ่งเป็นอัตราส่วน x y แล้วก็ z ด้านของ ดี เอฟ เนี่ย ด้านตรงนี้เนี่ย ความยาวตรงนี้จะเป็น x และความยาวตรงนี้จะเป็น y แบบนี้ ตามพื้นที่ข้างบนตรงนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นจากรูปจากโจทย์อันนี้ของเราก็เหมือนกัน โจทย์บอกว่า ตรงนี้ A B P เป็น สอง P B C เป็น สาม และ A P C เป็น ห้า อัตราส่วนระหว่าง เอ คิว ต่อ คิว ซี ก็ตามเลยคือเป็น สองต่อสาม สองต่อสาม สามารถตอบได้เลยแค่เรารู้เทคนิคตรงนี้นั่นเองถัดมาข้อสองย่อย ข้อสองย่อย โจทย์ให้หา โอ พี ในเทอมของ A เล็ก B เล็ก และก็ C เล็ก อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลบก่อนเพื่อที่จะไม่งงแบบนี้ หลักการก็คือ ให้หา โอ พี แต่เราเนี่ยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ โอ พี เลย เพราะฉะนั้นเราต้องหาจากอีกแบบหนึ่งก็คือเริ่มจาก บี พี บี พี บี พี เนี่ยมันถึงแค่ตรงนี้ถูกไหม บี พี เนี่ยมันจะเป็น ตรงนี้เป็นสองตรงนี้เป็นสาม บี พี จะเป็น สองบวกสาม ส่วนด้วยสองบวกสามบวกห้าเท่าของ บี คิว สมมุติว่าสมมุติสมมุติวิธีการเข้าใจโจทย์นี้ก็คือสมมุติว่ามีแท่งไม้อะตรงนี้เป็น แท่งไม้ เอ บี แล้วตรงนี้เป็นจุด จุดจุด Q แล้วกัน แท่งมาตรงนี้เป็นสองตรงนี้เป็นสามรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นห้าถูกไหม เราก็บอกว่า อ่า เอ บี เนี่ย จะเท่ากับ ไม่ใช่ เอ คิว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  เนี่ยจะเท่ากับ สองส่วนห้าเท่าของ ของ เอ บี แบบนี้ ข้อนี้ก็เหมือนกัน เส้นตรงนี้เนี่ย ก็คือ เอาพื้นที่ด้านข้างมาคิดได้เลย พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนด้วยทั้งหมด ก็คือสอง สาม สอง สาม ห้า ของ บี คิว เราก็เลยจะได้ว่ามันคือ บี พี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง บี คิว หนึ่งส่วนสอง บี คิว จากนั้นเจ้า บี คิว เองเนี่ยมันเป็นเส้นที่ลงมาอย่างนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของเวกเตอร์ก็คือถ้าสมมติมีสามเหลี่ยมใดๆ อุ้ยสามเหลี่ยม มีสามเหลี่ยมใดๆ มีสามเหลี่ยมใดๆแบบนี้ แล้วก็มีเส้นที่ผ่าลงมาแบบนี้ มีเส้นที่ผ่าลงมาแบบนี้ สมมุติว่าให้ ให้อ่าฝั่งนี้เป็น อ่าเป็น เอ บี ซี ก่อน จะได้ไหมกำหนดก่อน ฝั่งนี้เป็นสาม ฝั่งนี้เป็นสอง แบบนี้แล้วกัน ตรงนี้เป็น Q บี คิว เนี่ยจะเท่ากับ เท่ากับ สาม ตรงนี้คูณไปฝั่งนี้ สาม A เอ คิว แบบนี้ ตรงนี้ เอ คิว บวกกับ สอง คิว ซี แบบนี้ ฝั่งนี้ ข้ามไปคูณฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีเดียวกันก็คือ บี คิว ของเรา บี คิว ของเรา ตรงนี้ จะเท่ากับระยะตรงนี้ข้ามไปคูณฝั่งนี้ และระยะตรงนี้ข้ามไปคูณฝั่งนี้ ระยะ เอ คิว เรารู้แล้วว่า เอ คิว ของเราเนี่ยเท่ากับ เอ คิว ของเราเท่ากับสองใช่ไหม เพราะฉะนั้น บี พี ของเราจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง สอง บี ซี บวกกับ สาม A B A B A แบบนี้ สาม B สาม อ่า สอง บี ซี บวกสอง บวกสาม เอ คิว โอเค แล้วก็ส่วนด้วย ห้า เพราะว่าส่วนด้วยพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด ส่วนด้วยระยะตรงนี้ทั้งหมด ไม่ใช่พื้นที่ระยะตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน จริงๆตรงนี้ก็ต้องมีส่วน ส่วนด้วยห้า นี่ นี่ก็ส่วนด้วยห้า โอเค เราจะได้ว่า บี พี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ สอง บี ซี บวกสาม บี เอ จากนั้น บี พี ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ ข้างในมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือ สอง เส้นตรง บี ซี เนี่ย ถ้าเราเขียนเป็นเวกเตอร์ก็คือเป็นปลายลบต้น ปลายก็คือ C ลบด้วย B บวกกับ สาม A ลบด้วย B ปลายลบต้น เราจะได้ว่ามันคือเศษหนึ่งส่วนสิบ ข้างในทำการคูณกระจายเข้าไปแล้วบวกลบกันแล้ว จะได้ว่ามันเป็น อ่า สอง ซี ลบ สอง บี บวก สาม เอ ลบ สาม บี ซึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ สอง ซี ลบ ห้า บี บวก สาม เอ เมื่อทุกตัวมีจุดเริ่มต้นที่ O เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบ สอง โอ ซี ลบ ห้า โอ บี บวก สาม โอ เอ แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้ว เลื่อนมาตรงนี้แล้วกัน พอได้แบบนี้แล้ว จากนั้น เราก็เปลี่ยนเจ้า O C O B O A ทั้งหลายให้เป็น A เล็ก B เล็ก B C เล็ก เราจะได้ว่ามันคือเศษหนึ่งส่วนสิบเท่ากับ ไม่ใช่เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสิบ วงเล็บ สอง ซี ลบ ห้า บี บวก สาม เอ แบบนี้ อ่า เท่ากับ บี พี ถูกไหม ซึ่ง บี พี เนี่ยมันก็จริงๆแล้วเท่ากับ อ่า โอ พี ลบ โอ บี เหมือนกัน เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ สอง ซี ลบ ห้า บี บวก สาม เอ ดังนั้นย้ายสมการย้ายข้างแล้วเราจะได้ว่า โอ พี ของเรามีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ วงเล็บ สาม เอ บวก ห้า บี บวก สอง ซี นั่นเอง อันนี้เป็นคำตอบสุดท้าย